คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยวาจาใช่หน้าหวาน
โอ้ยพี่
คนจะแก่ <laughs> คนจะแก่แก่ความรู้ใช้อยู่นาน คนจะรวย รวยที่หน้าบานใช้บ้านโต <laughs> นั่นแล้วทำหน้าบานเข้าไว้นะ เอา มาใกล้ๆนี้แถวอยู่นี่ <coughs> เอ๊ะ มันออกไหมเนี่ย เนี่ยอีกตัวหนึ่งมาจับมันออกไหม
อันไหน
มือถืออีกตัวหนึ่งมาจับมาดูดิ <coughs> ทางนู้นทางนู้นทางนู้น <coughs> งงลูกศิษย์เจองงแน่ งง <coughs> โอ้ย <coughs> ความจริงก็ไม่ได้ติดไลฟ์สดหรอกนะ เป็นคนค่อนข้างจะอินดี้พอสมควร <coughs> ชอบแบบปลีกวิเวก สวัสดีทุกคนครับ <coughs> สวัสดีทุกคน <coughs> ทำงานนี่ของจริงนะ นี่ถางหญ้าสวนหลังบ้าน ตั้งแต่กี่โมงเนี่ย ตั้งแต่5 โมงเย็นแล้วเนี่ย จนถึงเนี่ยจะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย ที่ถางหญ้าได้แค่เนี้ย กับน้องนุกกี้เนี่ย นะ <coughs> จะมาสอนว่า สอนเลข7ตัวเนี่ย มีบางสิ่งที่นักเรียนไม่รู้ และเป็นบางสิ่งที่สำคัญ แล้วก็สามารถใช้ในการพยากรณ์ได้ เนาะไม่ต้องอะไรมากเลยทุกท่าน ไม่ต้องอะไรมากเลยในวิชาโบราณอย่างนี้ คนที่ทำงานกลางคืนเนี่ย พฤติกรรมเป็นแบบไหน <coughs> จำเอาไว้นะทุกท่านจำเอาไว้นะ คนเกิดเวลากลางวันมักทำงานกลางวัน คนเกิดเวลากลางคืนมักทำงานกลางคืนจำเอาไว้นะ นี่คือกฎนี่คือ สิ่งที่ทำนายไม่พลาดเลยง่ายๆเลยในวิชาโหราศาสตร์ วิชาเลข7ตัววิชาโหร ทำไมว่าถึงเป็นวิชาโหรเพราะว่าวิชาโหรเป็นวิชาที่ astrology เป็นที่วิชาที่ว่าด้วยกลางวันและกลางคืนจำเอาไว้ วิชาใดแขนงใดช่อใดสาขาใดว่าด้วยกลางวันและกลางคืนวิชานั้นคือโหราศาสตร์ทุกท่าน วิชานั้นคือการพยากรณ์คือโหราศาสตร์จำเอาไว้นะ ไม่ว่าคุณจะเปิดไพ่คุณจะจีบเซียมซีถ้ามันอ้างอิงในเวลากลางวันและกลางคืนนั่นคือโหราศาสตร์จำเอาไว้เนาะจำเอาไว้วิชาเลขตัวเป็นวิชาที่ว่าด้วยดวงดาวและกลางวันและกลางคืนนี่คือโหราศาสตร์ ผมกำลังจะบอกว่าพฤติกรรมมนุษย์เนี่ย พฤติกรรมมนุษย์ถ้าเกิดเวลาไหนเขาจะทำงานเวลานั้น คนที่เกิดกลางวันมักมี activity ทำงานในเวลากลางวันนะ คนที่เกิดเวลากลางคืนมักทำงานในเวลากลางคืน เห็นไหม เอาอย่างง่ายๆผมเนี่ยผมเกิดเวลา 01:29 น.ผมเกิดเวลา 01:29 น.ตั้งแต่เป็นเด็กมาทำงานกลางคืนตลอดเลยอ่านหนังสือชอบอ่านกลางคืน เนาะปฏิบัติธรรมชอบกลางคืนเที่ยวก็กลางคืนนะทำงานทุกอย่างเวลากลางคืน ถ้าวันไหนนอนก่อนเวลา เนาะก่อนเวลา หัวสมองมันแล่นแล้วเวลา 01:30ต้องทำไมฝันแล้ว ฝันว่าได้ทำนู่นทำนี่เจอคนนั้นเจอคนนี้นี่คืออะไรนี่คือพฤติกรรมตามโหราศาสตร์จำเอาไว้นะ นี่คือพฤติกรรมตามหลักโหราศาสตร์ คุณเกิดเวลาไหนเวลานั้นคือเวลาทำงานของคุณจำเอาไว้นะ ผมเกิดเวลา 01:29 น.เวลา 01:29ผมมักทำงานดึก ไม่อ่านหนังสือ ก็ต้องทำนู่นทำนี่ละหยิบจับห้องจับ จัดระเบียบห้อง หรือ <coughs> ไม่นอน ถ้านอนก่อนเวลาบางที 01:30มาลุกมาเข้าห้องน้ำลุกมาทำนู่นทำนี่หา ต้มอะไรกินหรือหาทำนู่นทำนี่ เพราะอะไรเวลาเกิดคือเวลากำหนดดวงชะตาจำเอาไว้ทุกคนเวลาจุติ ขอโทษเวลาเกิดเนี่ยเวลาตกฟากคือเวลากำหนดดวงชะตา ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น มนุษย์เราเนี่ยเวลาเกิดมาเด็กทารกเนาะเวลาว่าเกิดมาเนี่ยร้องอูแว่แว่ <coughs> ไม่ว่าจะเกิดกลางวันหรือกลางคืนหรือเวลาไหน เวลานั้นเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมมันหมายถึงว่าอะไร ดวงชะตามันเริ่มขึ้นแล้วใช่ไหม อัตตะเริ่มขึ้นแล้วลัคนาเริ่มขึ้นแล้ว ลัคนาในดวงชะตามันเริ่มขึ้นแล้วลมหายใจสูดปอดแรกเข้าไปในเต็มอกปุ๊บดวงชะตาเกิดขึ้นทันทีเลยลัคนาวางแมะเข้าไปเลยในดวงชะตาใช่ไหม ถ้าจักรราศีวางลัคนาเป๊ะ7ตัว7ตัววิชา7ตัววางลัคนาปุ๊บทันทีเลย นี่คือลัคนานี่คือจุดกำเนิด ของดวงชะตาเนาะฉะนั้นแล้วจึงระบุว่าบุคคลใดก็ตามถ้าเวลาเกิดเวลาไหนเวลานั้นเขามักจะทำกิจกรรม เหมือนเด็กทารกที่เกิดมามักจะมีกิจกรรมหลังจากนั้นไปตลอดทั้งชีวิตเข้าใจนะ ท่านแสดงว่าบุคคลใดถ้าเกิดเวลากลางวัน สมมุติว่าเด็กเกิดเวลา10 โมง คนนั้นเวลา10 โมงเขาก็ต้องทำนู่นทำนี่เนาะแม้อยู่ที่ไหนเขาก็ต้องทำงาน บางคนเกิดอย่างผมเนี่ย 1:29 นเวลา 1:29 ผมก็มักทำงานเวลากลางคืนเห็นไหม จุดพยากรณ์ที่สำคัญก็คือว่าคนเกิดเวลาไหนมักทำงานเวลานั้นจำเอาไว้นะ <coughs> ไม่ยกเว้นเลยแม้กระทั่งเวลานอน ถ้าเกิดเวลา 1:30 เวลา 1:30 มักฝันทุกท่านจำเอาไว้มักฝัน ฝันว่าตัวเองทำนั่นทำนี่ไปเจอคนนั้นคนนี้เพราะอะไรเพราะมันถูกวางลัคนาในดวงชะตาตามนั้นเป๊ะเลย นี่คือจุดพยากรณ์ทุกท่านนี่คือกลเม็ดเคล็ดลับนี่คือไม้ตายอย่างหนึ่ง นี่คือไม้ตายอย่างหนึ่งที่นักพยากรณ์ยังไม่รู้กันเยอะมาก ยังไม่รู้เยอะมาก วันเกิด คือไอ้เวลาเกิดคือเวลาทำกิจกรรมจำเอาไว้นะ เวลาเกิดคือเวลาเริ่มกิจกรรมเริ่ม activity คนเกิดเวลากลางคืนกลางวันมัก ง่วงเหงาหานอนง่วงนอนแต่ไปทำกิจกรรมในเวลากลางคืน คนเกิดเที่ยงคืนเวลาดึกๆกลางคืนมักทำงานทำนู่นทำนี่อ่านหนังสือ ทำงานบ้านทำอะไรต่างๆแต่เวลากลางวันมักนอน คนเกิดเวลากลางวันทำกิจกรรมในเวลากลางวันกลางคืนสลบสลายเห็นไหม เราเรียนรู้ในเรื่องของวิชาโหรเนี่ยทำให้เรารู้เรื่องว่าจุดชะตากำเนิด ตัวลัคนา <coughs> วางเข้ามาทำให้เรารู้ว่าวิถีชีวิตของมนุษย์แต่ละคนมีความแตกต่างกันเข้าใจไหมนี่คือสิ่งที่ผมมาสอนในเวลา กลางคืนอย่างนี้เพราะผมเกิดเวลา 1:29 น.จำเอาไว้นะทุกท่านเอาไปทำนายได้หมดทุกดวงชะตาจำไว้นะ อ้าวเกิดเวลากี่โมง 2 ทุ่มกล้องแพนไปแพนไป นี่เลยนี่เลยเกิดเวลากี่โมงนะ
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งอ้าวกล้องแพนมา คุณสแลนเดอร์ผอมมาก <coughs> นะ แพนมา นี่ไง 2 ทุ่มกว่าทำงานเวลากลางคืน เกิดกี่โมงเรา
ทุ่ม49
ทุ่ม 49
ทุ่ม 45
ทุ่ม 45ทำงานเวลากลางคืน <coughs> ขยันมากเลยใช่ไหมเวลาทุ่มกว่าเนี่ยโคตรขยันเลยมันจะพีคตอนเวลาทุ่ม 49 นาที 45 นาทีพีคมากเลยกำลังแบบเข้าด้ายเข้าเข็มเลยอ่ะ เจ้านั่นเลยกลางคืนไม่กลับบ้านเลยนี่ ฮะเจ้าคนสวยนี่ลิต้าน้องลิซ่าแบ็คพิงค์นี่เลยกลางคืนไม่กลับบ้านเลย สองทุ่มครึ่ง นะไม่ทำงานก็ไปหาตะลอนไปเที่ยวเลย ใช่ไหมอาจารย์ยิ่งหนักเลยทุ่มไอตี 1:30กลางคืนแทบไม่นอนเลยอ่ะ กลางคืนไม่นอนเลยนอนดึกมากเป็นคนที่นอนตั้งแต่เป็นเด็กแล้วเห็นไหมฉะนั้นแล้วผมกำลังจะบอกว่าพฤติกรรมมนุษย์อยู่ที่การเวลาตกฟากจำไว้ให้ดีนะ ไปทำนายยังไงก็ถูกจำเอาไว้นะ ดวงไม่ต้องเขียนก็ทำนายได้เข้าใจนะไพ่ไม่ต้องเปิดทำนายได้ เข้าใจไหม CMC ไม่ต้องหยิบทำนายได้ เข้าใจไหมฮวงจุ้ยไม่ต้องดูเลยยังทำนายได้เลยเวลา <coughs> ตกฟากคือเวลาทำกิจกรรมจำเอาไว้นะ โอเคนะเข้าใจเนาะทุกคน อ้าววันนี้แค่นี้แหละให้ความรู้กันเล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวถางหญ้าต่อ <laughs> เวรกรรมเวรกรรมอ้าวพรุ่งนี้สอนหนังสือต่อด้วย <coughs> โอเคแค่นี้ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พวกนกฮูกทั้งหลายพวกนกฮูกที่เข้ามาดูเนี่ยหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะพรุ่งนี้เจอกัน บ๊ายบาย จุกรู